สวัสดีครับศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนอำเภอท่าตูมนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาดูการเผาถ่านนะครับที่ เป็นสูตรเผาถ่านจาก ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ นครราชสีมานะครับสปช นครราชสีมานะครับ จะเป็นเตาเผาแบบถังสองร้อยลิตรนะครับ จะประมาณนี้นะครับตัวนี้จะฝังลงในดินนะครับ ถ้าเป็นตัวอย่างก็จะมี ตัวอย่างให้ดูนะครับ แบบประมาณ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ขั้นตอนของการเผาถ่านนะครับในการเรียงถ่านนะฮะ ในขั้นตอนแรกนะครับเมื่อเรา เปิดเตาแล้วนะฮะ สิ่งที่เราจะต้องวางเรียงก็คือตัวนี้ครับ ไม้หมอนนะครับไม้หมอนเราจะต้องวางเรียงเพื่อให้มีช่องว่างระหว่าง ช่องไฟเข้านะครับกับช่องที่เป็น ช่องอากาศ นะครับช่องควัน เพื่อให้ควันขึ้นมาด้านนี้นะครับ การเรียงไม้นะครับเราจะต้องใช้ไม้ที่เป็นไม้ขนาดเล็ก นะครับเรียงไปในชั้นล่างนะครับ จะเรียงชั้นล่างแบบนี้นะครับ เรียง ขั้นตอนของการเรียงก็คือถ้าเรายิ่งเรียงได้แน่นเท่าไหร่ นะครับเราก็จะยิ่งได้ถ่านเยอะเท่านั้นนะครับ แต่โดยหลักๆนะครับถ้าถังสองร้อยลิตรที่เป็นเตาอบแบบนี้นะครับจะได้อยู่ประมาณสัก หนึ่งถุงปุ๋ยถึงหนึ่งถุงปุ๋ยครึ่งนะครับนะโดยประมาณ จากการเผามาแล้วหลายรอบนะครับ นะแต่ละรอบก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับหนึ่งถุงปุ๋ยถึงถุงปุ๋ยครึ่งนะครับถ้าแน่นก็ได้ถุงปุ๋ยครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรา ลองเรียงไม้กันครับ ในขั้นตอนของการเรียงไม้เล็กก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะเรียงไม้ตามลำดับนะครับถ้าชั้นล่างสุดก็จะเป็นไม้เล็ก ไม้กลางนะครับไม้ใหญ่จะให้อยู่ด้านบนนะครับ เพราะว่าไม้ใหญ่ก็จะไหม้ช้านะครับก็จะผ่านการอบนะครับโดยไม้ที่เป็นไม้ ด้านล่างนะครับก็จะไล่อบเข้ามานะครับส่วนผลไม้ หรือว่าเศษ สิ่งที่เราอยากต้องการให้เขาเป็นถ่านเพื่อนำไป ประดับนะครับก็สามารถใส่ได้นะครับลงไปในบริเวณนี้นะครับ เขาก็จะออกมาเป็นรูปเป็นร่างของสิ่งที่เราใส่ลงไปเลยไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือว่าเป็น ชิ้นส่วนไม้นะครับและจะเป็นชิ้นส่วนเครื่องปั้นดินเผานะครับก็จะใส่ไปบริเวณด้าน หลังเตานะครับติดกับปล่องทางควันออกนะครับจะไว้บริเวณนี้นะครับ เราไปดูขั้นตอนต่อไปครับ ในขั้นตอนนี้จะเป็นการ เรียงไม้ใหญ่นะครับ ถ้าในกรณีที่เราต้องการอยากให้ ได้ถ่านจำนวนเยอะขึ้นนะครับ การเรียงไม้ใหญ่เราจะต้อง มีการ ใส่ไม้ที่เป็นไม้ชิ้นเล็กนะครับเข้าไปด้วยนะครับ ใช้ไม้ชิ้นเล็กเข้าไปเพื่อ นะครับให้ช่องว่างเขาน้อยที่สุดนะครับ นะ ช่องว่างเขาน้อยที่สุดก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของจำนวนถ่านที่มากขึ้นแล้วก็การ เผาไหม้ที่ ดีขึ้นนะครับ นะเราจะต้องใส่ไปประมาณนี้นะครับแบบนี้เลยนะฮะ ก็เป็นเศษไม้เล็กๆนะครับ ใส่ไปในช่องว่างครับใส่ไปในช่องว่าง ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับให้ อัดแน่นนะครับให้ มิดชิดที่สุดนะครับ นะให้ช่องว่าง ใน ถังเผาไหม้เนี่ยนะครับ มีพื้นที่ว่างน้อยที่สุดนะครับเราก็จะได้จำนวนถ่านที่มากขึ้นครับ นี่ครับ เราก็ใส่ไปแบบนี้นะครับ อัดให้แน่นนะครับ อัดให้แน่นเลยครับ นี่ฮะ ครับเดี๋ยวเรามาฝามาปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดตรงนี้ต่อนะครับ เมื่อเราเรียงไม้เรียบร้อยนะครับถึงขั้นตอน ต่อไปเดี๋ยวเราจะปิด ฝานะครับฝาถังเตาอบนะครับ ตัวนี้ผมจะลองมะม่วงนะครับมีอยู่สามลูกนะครับ จะให้เขาอบอยู่ในนี้นะครับ ว่าเดี๋ยวผลออกมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ผมก็ใส่ไม้นะครับชิ้นสุดท้ายเพื่อ ปิดรูลงไป ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็เอา ฝาถังมาปิดนะครับ ฝาถังที่เราทำก็จะได้จาก ฝาที่เราตัดนะครับแต่ถ้า จะให้ดีนะครับแนะนำเป็น ฝาถังที่เราทำแยกออกมานะครับก็คือตัดถังใหม่นะครับแล้วก็ ทำขนาดให้เขาใหญ่กว่า รู ปากปล่องที่เราใส่ฟืนนะครับให้ ความห่าง นะครับแต่ละ จุดนะครับนะฮะทั้งสี่ด้านเนี่ยประมาณสัก สี่ถึงห้า เซนนะครับนะจะได้สะดวกในเรื่องของการ ใช้ดินกลบนะครับจะไม่มีรอยรั่วนะครับจะไม่มีรอยอากาศเข้าเพราะว่าดินที่เราใช้กลบจะเป็นดินทรายนะครับเพราะฉะนั้นการไหลของดินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ เราจะทำให้มันใหญ่ขึ้นนะครับทำฝาให้ใหญ่ขึ้นนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นฝาที่เราตัดจากเขาเองนะครับมันก็เลยจะดู ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับโอเคครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราเอาดินทรายเข้ามากลบในนี้นะครับให้มิดชิดไม่ให้มีรูนะครับ โอเคครับ เสร็จจาก ปิดฝา เตาอบแล้วนะครับเราก็จะใช้ดินทรายนะครับ ปิด นะครับปิดรูช่องอากาศให้หมดนะครับ นะประมาณนี้นะครับ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาที่ หน้าเตานะครับ บริเวณนี้ก็เป็นปล่องปล่องเตานะครับ เราก็จะมาเขี่ยเอาขี้เถ้านะครับที่เราจุดครั้งก่อนออกนะครับจากนั้นก็จะเริ่มจุดไฟณบริเวณนี้นะครับ นะระยะเวลาในการจุดนะครับประมาณสักสองชั่วโมง จนกว่าควันบ้าจะขึ้นนะครับ เราถึงจะ เริ่ม ปิดปากนะครับหน้าเตาให้เหลือสักประมาณ หนึ่งฝ่ามือ นะครับนะเพื่อให้อากาศเข้าแล้วก็จะทำการเผาไปอีกประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ นะ
เกาะทำงาน
ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการจุดไฟหน้าเตานะครับ เราจะจุดไฟบริเวณหน้าเตานะครับตรงนี้ ครับแล้วเลื่อนเข้าไปด้านในนิดนึงนะครับ ประมาณสัก ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับเราก็จะเริ่ม เห็นควันบ้าก็คือควันไฟที่เป็นควันพุ่งนะครับ ออกนะครับเยอะๆนะฮะในขั้นตอนนั้นเราถึงจะทำการลดปากเตานะครับให้เหลือ นะครับสักประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับให้มีอากาศเข้าแล้วก็ใช้เวลา ต่อไปอีก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับจนขึ้นควันสีฟ้านะครับควันใส นะครับเราก็จะทำการปิดเตานะครับปิดปล่องเตา นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็รอไว้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับให้การอบด้านในนะครับให้เป็นถ่านบริสุทธิ์นะครับเราถึงจะทำการเปิดเตา นะครับ ถ้าในกรณีที่เราทำใหม่ๆนะครับต้องเช็คดูในเรื่องของ ช่องอากาศนะครับในตัวของ เตานะครับว่ามีปล่องอากาศมีช่องอากาศเข้าได้ไหมนะครับเวลาเราปิดปล่องเตาปิดปากเตานะครับปิด ช่องควันนะครับด้านหลังเตาเนี่ย นะครับ จะมีอากาศเข้าได้ไหมนะครับถ้ามีโอกาสเข้าได้นะมีอากาศเข้าได้ก็มีโอกาสที่จะ ไหม้ด้านในนะครับหรือเขาเรียกว่าอักกินในนะที่ภาษาลาวเขาพูดกันนะครับก็คือจะมีการไหม้จนเป็นขี้เถ้าด้านในนะครับเราไม่ดับสักทีนะครับ ในขั้นตอนนั้นเราก็ต้อง มาตรวจสอบกันนะครับแต่ถ้า ไม่มีอากาศเข้าได้นะครับ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับ พอเตาเริ่มเย็น ครับเราเปิดเตามานะครับจะเห็นถ่านที่ เป็นก้อนสวยงามมากครับ นะฮะ เป็นอันเสร็จสิ้นในการเผาถ่านนะครับเอาให้พี่น้องได้ดูข้อมูลประมาณนี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวไว้เปิดเตานะครับจะถ่ายอีกหนึ่งวิดีโอให้กับพี่น้องได้ดูกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับโคกหนองนาออนไลน์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับที่สวนสุขใจไร่ทอฝันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ